ช่วงสายกับเชฟชุดนอน วันนี้ ยำหนมเส้นจ้า ยำหนมเส้น ครั้งแรกของยูดีเคยกินแต่ไม่เคยทำเอง แล้วก็มีอะไรแล้วก็ใส่อันนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกเอาพริกผงก่อน วันนี้เราอยากกินแซ่บๆพริกผง อ่าชูรสโอ้ยชูรส พอบ่เนาะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะใส่น้อยแซ่บน้อย ชูรส วันนี้เมนูกึ่งยำนะมันก็จะมีน้ำตาลตัดสักหน่อยนึง น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า จะเค็มไหมเนี่ย เราก็กะนะคะมันเด้อ ใช้ความรู้สึก น้ำกระเทียมดองจ้ะ นะคะ น้ำปลาร้าน้ำกระเทียมดองแล้วก็ ใส่มะนาวเลยจ้ะบีบไปเลยจ้ามะนาว บีบแบบ อืม อืม น้ำลายแตก น้ำลายแตกสดๆเลยนะคะ อืม โอ้ย ตายตายตาย ลองบังก่อนเด้อซิมบังก่อน แล้วก็ใช้ช้อนคนเข้าไปให้มันละลายดีๆก่อนนะคะ อืม อืม ก็ รสชาติดีแต่ไม่รู้ว่าใส่ พวกผักพวกอะไรไปแล้ว มันจะ อันนี้หรือเปล่าเราจะทำให้เข้มข้นไว้เนาะ พริกหั่น พริกซอย พริกซอยแล้วก็ เราก็ต้องใส่ขนมเส้นก่อนเนาะ เนาะขนมเส้นหนึ่งหนึ่งตะเคงน้อย เอาเดี๋ยว ก่อนเด้อ ไม่เป็นไรนะคะทำเองกินเองค่ะ นี่ค่ะ ขนมเส้นนะจ๊ะอุ้ยสีดีจังเด้อล่ะ ใส่ขนมเส้นแล้วก็ ใส่ ทุกอย่างเลยจ้ะนี่ ก็จะมี ปลาทูปลาทูทอด แล้วก็เอาก้างออกแล้วก็มีหอม เอ้ยไม่ใช่หอม <laughs> ถั่วฝักยาว แล้วก็อันนี้หมูย่างค่ะ เราจะใส่ทีเดียวเราจะได้โคเลทีเดียวขยำทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงก่อนเดี๋ยวหอมผักชีค่อยโรยทีหลัง นี่ ไม่ต้องตกใจนะคะ กินเองค่ะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวสวมถุงมือก่อนนะคะ ถุงมือ ดี ไอ วาย by ยู ดี นี่ แล้วก็ อืม โอ้ย หลายแตกจวกๆนี่จ้ะ แล้วก็ทำการ นี่จ้า อันเนี้ยเขาเรียกว่าของแท้ อือหือ ดูสีสิคะ บอกแล้ว บอกแล้ว อือหือ ความสีนั้น โคลีให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยว ขยับไปกันนะจ๊ะ อือหือ อือหือ ก่อนที่เราจะ นี่เราก็มาชิมรสชาติกันนะจ๊ะ ว่ามันเปรี้ยวเค็มเผ็ด หวานแซ่บหรือยัง อื้อหือ ดูจากสถานการณ์แล้ว สีดีมาก ก่อนที่จะ นี่เราก็ชิมก่อน อืม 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 ฮ่า อืม เผ็ดแซ่บ เผ็ดแซ่บมาก แล้วเราก็ นี่ แต่สุดท้าย จ้ะ สุดท้ายแล้วก็นี่จ้า โอ้โห อย่าเด้อ อย่าเด้อ เดี๋ยวก็เห็ดไข่ดอกประเดะ เรียบร้อยจ้ะ แล้วเราก็ มาซิมกัน ซิมก่อน ซิมก่อนแบบ ค่อยจัดลงจาน อืม อืม จัดจาน เพื่อความ สวยงามและน่ากิน นี่จ้ะ อืม โอ้อยากได้แคบหมูด้วยเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อืม นี่จ้ะ ยำนมเส้น บาย เชฟชุดนานไม่เยอะ แซ่บเด้อ อืม เลิศ บาย